สวัสดีครับ ฟุตบอลลาลิกาสเปนคู่ตีสามนะฮะ บาร์เซโลนาลงสนามครับ ไปเยือนทีมชาวเกาะเลอัลมายอร์กานะฮะ ภาพรวมบาร์เซโลนาต้องบุกไปชนะ สอง ประตู นะฮะ ถ้าอยากจะกระโดดข้ามแม่การแบบสมบูรณ์แบบก็ต้องเป็น สาม ประตูนะ ถือว่าเยอะทีเดียวครับ มายอร์กาอยู่อันดับ สิบแปด ติดพื้นที่ตกชั้นเลยนะฮะ อ่า ไม่ใช่ติดพื้นที่ตกชั้น อยู่ในโซนตกชั้นเลยครับ พวกเขาตามโซนปลอดภัยอยู่แต้มหนึ่งครับ เซลตาบีโก้มีคะแนน ยี่สิบหก แต้มมากกว่าพวกเขาแต้มหนึ่งนะฮะ อืม ซึ่งฟอร์มก่อนโควิด สิบเก้า จะมานี่นะฮะ ก็แพ้เออีบาร์ครับ คาบ้านเลยครับ สอง ประตูต่อหนึ่ง ขณะที่บาร์เซโลนาครับ ก็เป็นจ่าฝูงนะฮะ นำเรอัลมาดริดอยู่ สอง แต้ม คู่นี้จะลุ้นแชมป์กัน นะครับ ซึ่ง ฟอร์มก่อนโควิดจะมานี่ก็ชนะโซเซดัด หนึ่งศูนย์ นะฮะ บาร์เซโลนา เกมรุก เป็นเบอร์หนึ่งของลาลิก้าอยู่แล้วนะครับ ยิงไป หกสิบสาม ประตูจาก ยี่สิบเจ็ด เกม แล้วนี้ข่าวนี้คือหลุยส์ซัวเรส อ่า หลุยส์ซัวเรสนะฮะ กองหน้าทีมชาติอุรุกวัยฟิตด้วยนะครับ ก็มาผนึกกำลังในเกมรุกร่วมกับลิโอเนลเมสซี่ อองตวนกริสมันครับ ดูแล้วน้าแมวสองกล้องไปแล้ว มายอร์ก้าโดนมาแล้ว สี่สิบสี่ ประตู เอาบาร์เซโลนาไม่อยู่แน่ครับ สอง ประตูมีครับ แค่เมสซี่นี่ก็เผลอคนเดียวก็สองลูกแล้ว บาร์เซโลนาจะบุกไปชนะมายอร์ก้า สอง ประตูขึ้นไปครับผม